ในดินแดนแสนไกลใต้แสงแดดแห่งเม็กซิโก ความลับซ่อนในเงา วิญญาณร้องขอ ผลึกคริสตัลในมือเราส่องแสงสะท้อนแสง เดินทางไปกับความกล้า ฝ่าฟันในดินแดนแห่งแสงเรามืดในแสงสว่างพลังที่เราต้องรักษาเพื่อความสงบในโลกนี้เราจะไม่ยอมแพ้ เงามืดในแสงสว่างสัญญาที่เราจะยึดมั่นความสมดุลในธรรมชาติเราจะร่วมกันปกป้อง
บทที่ สี่ การเดินทางสู่หุบเขาแห่งเทพเจ้า หลังจากสำรวจเตนอติตลันและพบความลับของวิหารทีมสำรวจประกอบด้วยริคาโดมาเรียจูลิโอและเบลล่าตัดสินใจเดินทางสู่หุบเขาแห่งเทพเจ้าสถานที่ที่พวกเขาเชื่อว่าเป็นที่อยู่ของพลังลึกลับที่สามารถปลดปล่อยวิญญาณแห่งปัจจุบันได้ การเตรียมพร้อมสำหรับการเดินทาง ทีมสำรวจใช้เวลาในการเตรียมความพร้อมสำหรับการเดินทางพวกเขารวบรวมข้อมูล จากตำราศักดิ์สิทธิ์ที่พบในเตนอสติลันมาเรียและเบลล่าทำการวิเคราะห์และแปลความหมายของสัญลักษณ์และข้อความโบราณพวกเขาพบว่าหุบเขาแห่งเทพเจ้าเป็นสถานที่ที่มีการบูชาเทพเจ้าสำคัญของแอสเท็ก และมีพลังธรรมชาติที่ยิ่งใหญ่ จูลิโอเตรียมอุปกรณ์ที่จำเป็นสำหรับการเดินทางในพื้นที่ที่ทุรกันดารขณะที่ริคาโดรวบรวมข้อมูล และแผนที่เพื่อวางแผนเส้นทางพวกเขาตระหนักว่าการเดินทางครั้งนี้ไม่เพียงแต่เป็นการสำรวจทางกายภาพแต่ยังเป็นการสำรวจทางจิตวิญญาณด้วย การเดินทางผ่านป่าทึบ ทีมสำรวจเริ่มเดินทางผ่านป่าทึบที่ล้อมรอบหุบเขาแห่งเทพเจ้าป่านี้เต็มไปด้วยพืชพันธุ์ ที่เจริญเติบโตอย่างหนาแน่นและสัตว์ป่าที่อันตรายเบลล่าใช้ความสามารถในการเชื่อมต่อกับธรรมชาติเพื่อช่วยในการนำทางและปกป้องทีมจากอันตราย ระหว่างการเดินทางพวกเขาพบกับอุปสรรคหลายอย่างทั้งทางที่ขรุขระแม่น้ำที่ไหลเชี่ยวและสัตว์ป่าที่ดุร้ายจูลิโอใช้ทักษะในการต่อสู้และการอยู่รอด ในธรรมชาติในการแก้ไขสถานการณ์ขณะที่ริคาโดและมาเรียใช้ความรู้ด้านโบราณคดีในการวิเคราะห์เส้นทางและหาวิธีผ่านอุปสรรค การพบกับชนเผ่าพื้นเมือง ระหว่างการเดินทางทีมสำรวจพบกับชนเผ่าพื้นเมือง ที่อาศัยอยู่ในป่าทึบชนเผ่านี้ มีความรู้ลึกซึ้งเกี่ยวกับหุบเขาแห่งเทพเจ้าและพลังธรรมชาติที่อยู่ในนั้นพวกเขาได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากหัวหน้าเผ่า และสมาชิกชนเผ่า หัวหน้าเผ่าแบ่งปันเรื่องราวและตำนานเกี่ยวกับหุบเขาแห่งเทพเจ้าพวกเขาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับพิธีกรรม ที่ใช้ในการบูชาเทพเจ้าและความสำคัญของการรักษาสมดุลในธรรมชาติทีมสำรวจเรียนรู้ว่าการเข้าถึงหุบเขาแห่งเทพเจ้าและการปลดปล่อยพลังลึกลับต้องใช้ความเข้าใจและความเคารพต่อธรรมชาติและวิญญาณแห่งสถานที่นี้ การเผชิญหน้ากับอุปสรรคใหม่ หลังจากได้รับข้อมูลและความรู้จากชนเผ่าพื้นเมืองทีมสำรวจเดินทางต่อไปยังหุบเขาแห่งเทพเจ้าแต่พวกเขาไม่รู้ว่าคาร์ลอสและพรรคพวกของเขายังติดตามพวกเขาอยู่คาร์ลอสเชื่อว่าพลังลึกลับในหุบเขานี้สามารถให้ความแข็งแกร่ง และอำนาจแก่เขาได้ ทีมสำรวจพบกับอุปสรรคใหม่ๆ ทั้งทางกายภาพ และจิตวิญญาณพวกเขาต้องเผชิญหน้ากับปริศนา และการทดลองที่ท้าทายความสามารถและความเชื่อของพวกเขาแต่ด้วยความมุ่งมั่นและความร่วมมือพวกเขาสามารถเอาชนะอุปสรรคเหล่านั้นได้ การเข้าสู่หุบเขาแห่งเทพเจ้า ในที่สุดทีมสำรวจมาถึงหุบเขาแห่งเทพเจ้าที่นี่พวกเขาพบกับทิวทัศน์ ที่งดงาม และสงบเงียบหุบเขานี้เต็มไปด้วยพลังธรรมชาติ ที่สามารถรับรู้ได้พวกเขาเริ่มทำพิธีกรรมตามที่ชนเผ่าพื้นเมือง แนะนำ เพื่อขออนุญาตและเคารพต่อวิญญาณแห่งสถานที่นี้ ขณะที่พวกเขากำลังทำพิธีกรรมวิญญาณแห่งปัจจุบันปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งบอกเล่าเรื่องราว และความลับเกี่ยวกับพลังลึกลับในหุบเขาทีมสำรวจเริ่มเข้าใจว่าการปลดปล่อยพลังนี้ไม่เพียงแต่เป็นการปกป้องโลกแต่ยังเป็นการรักษาสมดุลและความสงบสุขในธรรมชาติ จุดเปลี่ยนของการเดินทาง การเดินทางสู่หุบเขาแห่งเทพเจ้าไม่เพียงแต่เป็นการสำรวจสถานที่ทางกายภาพ ยังเป็นการสำรวจจิตวิญญาณและความเชื่อของทีมสำรวจริคาโดและทีมงานได้รับความรู้และความเข้าใจใหม่ เกี่ยวกับภารกิจของพวกเขาพวกเขารู้ว่าการปกป้องโลก และการค้นหาความหมายของชีวิตต้องใช้ความมุ่งมั่นความสามัคคี และความเคารพต่อธรรมชาติและวิญญาณของสถานที่ที่พวกเขาสำรวจ